กระเพาะอาหารนะคะมีอาการแสบอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ทําให้มันเกิดแผลในกระเพาะอาหารก่อนนะคะก็คือของที่มันแสบร้อนนะคะของแสบร้อนหรือหวานกินเข้าไปหรือกินของเหนียวเหนียวมันจะทําให้กระเพาะอาหารทํางานหนักนะ,ะสังเกตตัวเองชอบกินพวกยำไหมส้มตําไหมหรือของที่มันเผ็ดร้อนอะพริกนะคะหรือกินน้ําน้ําขิงอชอบกิน ผัดกระเพรายำต้ยมยำอะไรพวกนี้ค่ะหรือพวกหมูกระทะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะหรือหมูติดมันอะไรพวกนี้มันจะทำให้กระเพาะอาหารใช้แรงในการย่อยเยอะดังนั้นปรับอาหารก่อนเอาอาหารที่ไม่รสจัดเครื่องปรุงจัดให้เลี่ยงไปเลยนะคะอย่าก,กินอาหารเครื่องปรุงจัดเปรี้ยวจัดน้ำส้มสายชูเนี่ยลดไปเลยเค็มจัดหวานจัดหรือพริกจัดจดให้ลดไปเลยเพราะมันจัดัดกระเพาะนะคะอาหาร ลดการทานเนื้อวัวลงให้ไปกินเนื้อปลาหรืออะไรที่มันอ่อนๆกินแล้วต้องไม่แสบท้องอะคะ่ะอันนี้ครั้งแรกแต่ถ้าจะรักษาในกระเพาะแผลในกระเพาะอาหารทําไงให้คุณนัทพลไปหากล้วยดิบมานะคะกล้วยดิบจะเอาแบบสดๆจากต้นก็ได้หรือว่าเป็นผงกล้วยดิบฟิตได้ก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือเอาไปต้นกล้วยดิบๆนี่แหละนะคะไปไปหั่นมาสักหนึ่งลูก กินสักประมาณ3-4ี่ชิ้นพอไม่ต้องกินทั้งลูกนะคะหั่นหัน,ห,นหันนะคะสาชิ้นเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกินก่อนอาหารเท่านั้นย้ํานะคะกินก่อนอาหารเท่านั้นหรือถ้าไม่สะดวกเอากล้วยดบพวกนั้นมาหัน่นล้างทาความสะอาดแล้วตากเป็นผงบดหรือไปซื้อที่ไหนก็ได้นะคะกินก่อนอาหารเอาเทเาประมาณ1-2ช้อนชาเทใส่น้ําอุ่นนะคะกินตอนเช้าก่อนอาหาร ตัวกล้วยดิบจะมีเขาเรียกว่ากล้วยดิบมันเป็นยาฤทธิ์เย็นฝาดจะช่วยในการเคลือบแผลห,หรือสมานแผลในกระเพาะอาหารเขาเรียกว่ายาปิดธาตุปิดธาตุคือปิดแผลในกระเพาะอาหารนะคะแต่ห้ามกินหลังอาหารถ้ากินหลังอาหารมันจะจะทำให้ถ่ายยาแต่ถ้ากินก่อนอาหารมันจะปิดแผลห,หรือเคลือบแผลในกระเพาะอาหารไม่ให้น้ํากรดมันมากัดกระเพาะกินอย่างนี้ทุกวันจนหายแสบท้องนะคะลองดูแล้วก็การย่อยอาหารสมมุตินะคะถ้ากินผู้หลาน ให้ไปกินหลังอาหารเท่านั้นนะคะจะช่วยในเรื่องการย่อยอาหารให้ดีเนาะให้กินหลังอาหารห้ามกินตอนท้องว่างนะคะจะช่วยเรื่องการย่อยอาหารให้ดีแล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายกินแต่ชาไปก่อนอย่าเพิ่งกินแคปมันจะแรงไปนะคะ